ทำไมหลาย ๆ คนถึงเทใจให้กับการจัดฟันใส Invisalign มากกว่าการจัดฟันแบบอื่น มันมีอะไรดีซ่อนอยู่ หมอจะมาเล่าในคลิปนี้ให้ค่ะ ค่ะ ก็หลัก ๆ นะคะ Invisalign จัดฟันใสนะคะ เราจะช่วยในเรื่องของความสวย ความใสสบายนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการกินอาหาร เวลายิ้มอะค่ะ เรามีความมั่นใจมากขึ้น เพราะว่าไม่เห็นเหล็ก ส่วนในเรื่องของความสบาย ตัววัสดุของตัวจัดฟันใสอะค่ะ มันมีความบางทำให้การใส่ชิ้นงานของเราอะค่ะ มีความสบายมากขึ้น สุดท้ายการทานอาหาร เราไม่ต้องไปกังวลว่ามันจะมีเหล็กหลุด หรือมีเศษอาหารเข้าไปติดค่ะ แน่นอนอยู่แล้วว่าการจัดฟันใส Invisalign นะคะ มันจะเห็นการเคลื่อนฟันตั้งแต่ต้นจนจบอยู่แล้ว ตั้งแต่ชิ้นงานแรกจนถึงชิ้นงานสุดท้ายค่ะ ซึ่งมีความแม่นยำมากกว่าการจัดฟันแบบอื่นค่ะ โดยปกติระยะเวลาขึ้นอยู่กับความยากง่าย และก็ความซับซ้อน ถ้าเกิดว่าความซับซ้อนไม่เยอะนะคะ ก็อาจจะใช้ระยะเวลาไม่ถึงปี แต่ถ้าสมมติความซับซ้อนเยอะ หรือมีการถอนฟันร่วมด้วยอะค่ะ ก็อาจจะใช้ระยะเวลา สอง ปี สาม ปีเป็นไปได้ค่ะ ค่ะ ก็สรุปนะคะ สิ่งที่สำคัญสิ่งที่ดีนะคะ ของจัดฟันใส Invisalign คือเรื่องของความสบายค่ะ ความสวยค่ะ แล้วก็การทานอาหารสำหรับคนที่รู้สึกว่าเจอผู้คนเยอะ หรือว่าจะต้องการความสวยงาม ตัวจัดฟันใส Invisalign นะคะ ก็จะเสริมเพิ่มความมั่นใจให้กับคนไข้ในทุกๆสถานการณ์ด้วยค่ะ